สวัสดีครับ เราอยู่กับสงครามรถถังหรือชื่อเกมว่า War Thunder นะครับ เราจะมากดเริ่มเกมกันนะครับ
เริ่มเกมเลย
เออ เราอยู่กับ War Thunder ไงเล่นกับเพื่อนใช่ไหม
ใช่
เออ บอกแล้วเล่นกับเพื่อน วันนี้เปลี่ยนเกมมั่งพอดีผมเบื่อ Roblox ผมอยากเล่นเกมรถถัง
<laughs> จีส
โอ้ด่านพระเจ้าจอร์จนี่หรอเออ
เดี๋ยว ยังไม่เจอเลย
อืม เออ
เจอห้องแล้ว
เออเจอแล้วเออ
จี
เออหนูเจอแล้ว เกิดไหนเกิดไหน
เกิดไหน
ไปเมืองไปเมือง
เข้าเมืองเหรอ
ไป ไปลงโพชินกิไป
ขี่ม้าเข้าเมืองอ้าวไม่เดี๋ยว
ไปขี่ม้าเข้าเออไปขี่ม้าเข้าเมือง
ยิงกี่ เอาอะไรไปดีอะ
เอารถถังคันไหนแรกไป วันนี้จะเล่นสัก3ตานะครับคลิปนี้
ต้องตัดยาวๆเลยนะสามตาเนี่ย
เออ2ตาก็ได้ อืม
เหมือนช่องเราอะเล่นพับจีไปอะอ๋อแบบ
แบบนะ
เล่นไป2 ชั่วโมงเลยกี่ตาไม่รู้2 ชั่วโมงเลย ตาสองตาเล่นไป2 ชั่วโมงนั่งตัดยาวเลย นั่งตัดจนแบบ น้ำตาไหลเลยอะ เออ ตอนนั้นไฟดับทีน้ำตาไหลเลยเว้ยเฮียนี่งานที่กูตัดมาชิบหาย
โอเคจะกลับเข้าสู่โหมดจริงจังนะนุนุ
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามี
ไหนไหนไหน
ว้า
<laughs> ถึงกับตายเลยอยู่
ตายเลย
ตายเลยอยู่
แต่ยิงได้แค่ฉลับมันเอง
แค่นี้ยิงไม่เข้าโอเค V1
ไม่ มันไอ้นี่อยู่เว้ย แบบมันจอดไม่นิ่งอ่ะกล้องมันเลยสั่นเลย
ใช่จ้ะ อ๋อโอเคก็เยอรมันไม่มีสแตปนี่อะไรมาก ปืนแตก ไปนู่นระบุไปเลยนะ
บุกเข้าไปเลยเดี๋ยวพูม่าไป
สายบู๊ไง
ช่วย เอาแต้มก่อนเอาแต้มคืน
แตกครับแตกหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง
เอาตังค์คืนด้วย เสียดายตังค์
แตกหนึ่งตัว
เลเซอร์โฟเนี่ยเสียตังค์โคตรเยอะเลย
โอเคแตกสอง
แต่ถ้าแรงสูงกว่านี้น่าเสียเยอะกว่านี้ โอ้ยใครยิงตีตะขาบฉัน
<laughs> ใครยิงกินตะขาบ เฮ้ยเฮ้ยโน BT5 BT5 วิ่งตัดหน้าไปเมื่อกี้
กลาง ม่านควันนี่ หาไม่เจอหรอก
โน BT5 มาแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ช่วยด้วย อ่า อดเล่นอีกแล้วอดเล่น
จบแล้วมันจบแล้ว
ว้า
มันจบแล้ว
บราอดเล่นไม่ ไม่
<laughs> ถึงกับตายเลย
จีส อยากเล่นต่อ ว้าย
ไปไวก็ไม่บอก แคปจุดก่อนแคปจุดก่อน
มันมีตัวดักอยู่อ่ะแต่มันยิงแท็ก พัง
ตอนนี้แคปจุดกันว้าวเครื่องบินทิ้งระเบิด
ตะวันซ้ายที34หน้า85เอ้ยไม่ใช่85 57
57 57 57 57
มีสองคันเลยนั่น
ใช่3 4 5
ตะวันหน้ามันหัวโผล่มาคัน
commander ตายปืนแตก
ใช่เลย
ผมจะตายแล้วปืนแตกอะวิ่งชาร์จได้อยู่
มันหันมาแล้ว
ตาย
เน่าเลย
เจอกับเน่าเลยครับเจอผมเข้าไป
ไฟ ลุกเลย
ไฟลุกโชน เฮ้ยนู้นหลังครับโอ้โหมาอีกแล้ว เจ้านี่นะวะเนอะ
เน่า
เน่าไปคันหนึ่ง
โอ้ Jesus
เน่าไปคันหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ โอ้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 
เฮ้ยโอ้ เควี 85 Jesus อัด
ตูม
เน่า
เน่าไปเลยครับคันหนึ่ง แม่งคือ85แม่งรถถังโซเวียตแม่งเลย ไปจะวิ่งต่อไป ตัวทีมนึงอะ โอ้บนเขาบนเขาบนเขานี่หว่าบนเขามีกระสุนมาแต่ไกลเลย เฮ้ยแต่ไฟเราไปดิเกะกะ เจอละเจอตัวการแล้ว ปืนแตก ปืนผมมาแตก ถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยมันไม่รู้ว่าปืนผมแตกแน่เลย วายไม่รู้ละ โอ้ยอยู่152นะที่เจ้าก่อยิงเลย เฮ้ยหนูอย่างเงียบดิหนู
ลืมเปิดไมค์
เออเราตายแล้วรอบหนึ่งอะ
ตะกี้พูดไปตั้งเยอะลืมเปิดไมค์ ตะกี้ปิดไมค์
โอ้บีจนยึดแล้ว
ไปกินน้ำอยู่
โอ้เครื่องบินมันบานเติบไปเลย มันสุดจัดไปเลยเว้ยนุบอกเลย โอ้ย KV ไปแก๊งรัสเซียเนี่ยหรอ
ใช่
แก๊งรัสเซียเลย
ตุก3G นี่ก็ รีเสิร์ชไว้แต่ไม่ได้ซื้อ
เจอแล้ว
เพี้ย
เปียครับไม่เข้าครับ
มันสวนกับผีตาลเลย คุยกับรากมะม่วง
ไปคุยกับรากมะม่วง
โดนยิงเขาตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
หมดอะยัง
จัง ไปคุยกับรากมะม่วงตายไปเลย ตาลไม่ใช่ตายตาลไปเลย ตาลไปเลย
นัดเล็ก
นัดเล็กๆครับตายเลยครับ ตอนนี้มีรถถังรัสเซียอยู่3คันในเมือง ตัวเมื่อกี้ยิงตายไปแล้ว กดระเบิดลง
เน่าเลย5,000 ปอนด์มั้ยเนี่ย
5,000 โล
5,000 โล 5,000 กิโล
เป็นกิโล
แล้วถังยกเลย
<laughs> โดนระเบิดทีรถถังยกเลย
ยังเหลือสต็อก 3G อีกแบ็กอัพ
ยังเหลืออยู่ โอ้ยกระตุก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 แม่งไม่อัดคลิปแล้วก็ตกเลย ตอนนี้สุดยอดไปเลย
จำไว้ให้ดีว่าข้างหน้ามีแน่
เนี่ยมีแล้ว
ๆยิงมาแต่ไม่เข้าวะหรือเข้า
เข้าครับ
นี่คงหินอ่ะหินข้างหน้า
ไอ้โหจะเห็นข้างหน้า
ข้างหน้าไกลๆอ่ะตรงทะเลเลย หินตรงทะเลอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหเทียมสี่
ตรงทะเล เยี้ย
เพียจังๆเดินด้านหน้าไม่เข้านะครับ
รอ เฮ้ยโอเอซูขวาเอซู <laughs> เอซูมาแล้ว
โอ้ โอ้
โอเควีก็มาเอซูก็อยู่
เฮ้ย โอ้ระเบิด โอ้ระเบิด
ระเบิดก็มี
ผมไม่จะมูผมตาย
มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยปืนพังเลย
ไปผม เฮ้ยปืนพัง พัง วาย
เน่าเลยเอซูยิงนัดเดียวเน่าเลย
เน่า เน่าเลย เน่าจัดจัด
<laughs>
จบ
เรามาเริ่มตามไปกันดีกว่านะ
ก็ขอจบคลิปภายในวันนี้นะถือว่า ผมกลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
คลิปเดียว